พี่น้องป้องปาย เขาว่าเขาสิมาหาเห็ดเขาสิเห็นเห็ดบ่นี่แล้วเบิ่งอัน ปาดเขาเห็นอยู่เห็ดอันที่ว่ากินบ่ได้แม่มันออกกับตัวมันนี่บังเก่า เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องเห็ดอีหยังปาด เนี่ย ปาดเป็นเวิ้งเลยพี่น้อง ปาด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  พูน่ะ ปาด พูน่ะ นี่แต่ดอกใหญ่ๆ มันกินบ่ได้เห็ดตายเบื่อ แต่งามแห้ง พูน่ะกลุ่มหนึ่ง ปาดโถ ปาดโถพูน่ะพี่น้อง ปาดติโถปฏิโทปฏิถังกะละมัง ปาดโถงามแหม่ เสียดายแต่มันกินบ่ได้นี่กลุ่มน้อยๆพี่น้อง นี่ดอกน้อยๆงามแห้งพุ่นอยู่ในป่าไปพุ่นเขาไปพุ่น เป็นแถว แต่สะอ่อนซ้อนเนาะ แต่สะอ่อนแม่ เนี่ย สะอ่อนแต่เขากินบ่ได้จ้ะจักมันเห็ดอะไร เต็มคัก เดี๋ยวไปหาเบิง ไปแล้วไปเบิงเห็ดที่มันกินได้ อ่ะย่างออกไป ใบไม้ก็ร่วงแห้งแล้วพี่น้องไม่ใช่เห็นเห็ดละบ้านี้ นี่มันสิกลางเดือนตุลาแล้วเนาะ บางอื่นเขาเจ้าล่าสัตว์ละเด้ ไปแต่แถวนี้มันป่าไก่ชุมชนเขาเจ้าบ่มีล่าสัตว์หรอกจ้ะ ฟังนี่กะมึงเนี่ย ใบไม้ร่วงแห้ง เห็ดอะไรนี่เหลืองๆ เห็ดอย่างเหลืองๆนี่กินบ่ได้แล้วพี่น้อง อ๋อมีอยู่เด้อพี่น้องมีอยู่ แต่ว่ามันดอกน้อยแท้ นี่เนี่ย เขาดอกเล็กๆเอง ยังไม่โตเลย เดี๋ยวไปเบิ่งย่างไปข้างในดู ฝนมันตกซ่าแหม โอ้ยมันมีอยู่แต่มันดอกน้อย <laughs> เห็นบ่พี่น้อง ดอกเขา ดอกน้อยหน่อย เนี่ย เก็บเห็ด ปกติมันดอกมันใหญ่ มันบานมันเฒ่าละเด้เห็นมันประมาณนี้ แต่เผอิญฝนมันมาซา นี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งอันขมไหมพี่น้อง โอ้ยพ่อนเก็บขึ้นมาอย่างนี้บ่เอา เอาแต่เห็ดเนี่ยแต่มันดอกหน่อยแท้หึโอ้ยห่างๆเนาะมันไม่ได้เกิดเป็นกลุ่มนี่ไง นี่ นี่โอ้ยมันคือดอกหน่อยแท้พี่น้อง มันดอกน้อยๆดอกบ่ใหญ่ มีอยู่เนี่ยเห็ดผึ้งอะไรเนี่ย พี่น้องเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมนี่ดอกหนึ่ง มองเนี่ยมันบ่แก่ได้แต่มีหนอนกิน แข็งๆอยู่เลยเนี่ย ว่าเอาเก็บขึ้นมาแล้วก็ถิ่มไปแล้ว มันมีอยู่แต่มันดอกน้อยๆจะเก็บไปอย่างไรนี่เบิ่งเนี่ย เนี่ย มันแต่ขึ้นมาซ้ำหัวตะปูนี่แหม่ เก็บไปบ่ได้ มันน้อยโพด นี่ มันเกิดซาอันฝนเพิ่งตก นี่แม่ โอ้ เบิ่งหมองอื่นเขาได้ มีแต่ดอกใหญ่ๆอันนี้ฮะแต่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆพุ่นน่ะ มึงแน่ดอกน้อยๆซ้ำหัวตะปูนี่แหม่มันสิใหญ่ท่านเหมือน มันสิหนาวเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นั่น นี่ พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆโอ้ย เห็นบ่ เนี่ยเห็ดผึ่งเด้เนี่ย เห็ดผึ่งไข่บ้านเฮาอะแม่ เก็บ นี่ดู ดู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  เนี่ย ดอกน้อยๆจังสิแม่มันสิใหญ่เนาะ ไม่ไปกินหยังละดอกน้อยซ้ำนี่ ว้ายมันก็กินไม่ได้ละ นี่ก็เห็ดผึ่งเห็นบ่นี่ เห็ดผึ่งไข่เห็ดผึ่งบ้านเฮาหั่นล่ะ เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเห็ดผึ่ง นี่ก็เห็ดผึ่งพี่น้อง นี่โอ้ยอันนี้เฒ่าแล้ว เห็ดผึ่งไข่ เนี่ยเห็นบ่ ดอกน้อยๆอยู่เฮาตะขึ้น พี่น้องนี่เห็ดหยังเบิ่งเด้อ เห็ดหนังไก่บ่ แม่นอยู่เด้อ เห็ดหนังไก่เด้อนี่ เห็ดหนังไก่แต่ว่าทำไมมันดอกเล็กจัง เนี่ย มันสิคือขี้กันขางนี่แม่ แต่เห็ดป่านี้มันดอกเล็กๆเนาะ โอ้ยเห็ดหนังไก่พี่น้อง เอาบ่เก็บมาแล้วบ่เอา โอ้ยเนาะ มันมีอยู่นะนี่ดอกเล็กๆเนี่ย นี่ ดอกซ้ำเนี่ย เก็บไปซ้ำหัวตะปูเนี่ย ไอ้จุ่มดอกใหญ่ๆว่ามันกินบ่ได้พี่น้อง เนี่ยติตา มึงเนี่ยเต็มเลยนี่เห็ด เห็ดเนี่ยเห็ดอีหยังนี่เห็ดคอนสนบ่แมน แต่มันเห็ดอีหยังเต็มอยู่เป็น กอกออยู่ ไม่ใช่ขอนสนค่ะ ขอนสนจะแบบนึง เนี่ยที่กินได้มันก็จะดอกเล็กๆอย่างสีพี่น้องเอ้ย นี่เห็ดกินได้ กินบ่ได้มันก็สีดอกใหญ่ๆโอ้ย นี่นะจ๊ะ แต่กระดอกเล็กๆ เก็บไป เก็บไปหมก ไม่ได้หลาย พี่น้องมันดอกน้อยแหม เนี่ย ก็มีห้อยคนเก็บอยู่เด่น เขามาเก็บก่อนเฮาอยู่ เขาก็เอาดอกใหญ่ไปแล้ว <laughs> เฮาก็เหลือแต่ดอกน้อยๆ เห็นปะ ดอกน้อย ก็ดอกใหญ่ไปแล้วล่ะ อ๋อนี่ไงดอกใหญ่อยู่นี่ นี่ ดอกใหญ่อยู่ค่ะ โอ้ยสร้างหลายถุงมือแหม่ สร้างคัก ถุงมือมันเบอร์เอว เขาดอกใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ยเนาะ เก็บบ่ม่วนขึ้น ดอกใหญ่ๆ โอ้ย ไปย่างต่อ